กราบสวัสดีครับพี่น้องชาวลูกหนังสู่คู่สุขคนครับมื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องกงอาร์ตเทบอลอีกครั้งด้วยครับสำหรับนี้ครับที่เด็ดคุยก่อนเตะกับกงอาร์ตครับมีที่เด็ดมาให้พี่น้องรับชมรับเบิ่งอีกแล้วนะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ครับ กงอาร์ตอ่าสิมาคุยถึงศึกบอล รายการสเปนครับลีกสองครับเป็นลีกสองของทางด้านรายการสเปนครับมื้อนี้ครับอ่ามีคู่เด็ดๆที่กงอาร์ตเลือกมาครับเรอัลซาราโกซาครับสิเปิดบ้านรับการมาเยือนของมิลันเดสครับ ซึ่งคู่นี้ครับเป็นแมตช์ที่น่ารับชมและติดตามอีกตามอ่าอีกคู่หนึ่งครับอ่าซึ่งตอนนี้ครับทางด้านทีมเยือนครับมิลันเดสครับอยู่อันดับที่เก้าครับส่วนทางด้านเจ้าบ้านมื้อนี้ครับก็ต้องการแต้มครับอยู่อันดับที่สิบเจ็ดครับอ่าเรอัลซาราโกซาครับเจ้าบ้านครับอยู่อันดับที่สิบเจ็ดครับอ่าซึ่งโคจรมาพบกันครับ สำหรับมื้อนี้ครับเป็นศึกอ่าเดี๋ยวว่าอ่าต้องการต้องการขึ้นชั้นนึงต้องการขึ้นไปอยู่หัวตารางทั้งสองทีมเยือนกันก็ว่าเคยครับอ่าทีมหนึ่งหนีหนีเส้นตายครับทีมหนึ่งก็ต้องการขึ้นไปติดอันดับหนึ่งถึงสองครับเพื่อสิเลื่อนชั้นครับ อันดับที่หนึ่งถึงสองครับนั่นอ่าสำหรับลีกนี้ครับอันดับที่หนึ่งถึงสองเลื่อนเลื่อนชั้นได้แน่นอนครับอ่าอัตโนมัติแน่นอนครับส่วนอันดับที่สามถึงหกตับต้องมาเล่นเพย์ออฟเลื่อนเพื่อสิอ่าเพื่อสิได้เลื่อนขั้นครับ อ่าเลื่อนชั้นขึ้นไปครับ อันดับที่สิบเก้าถึงยี่สิบสองครับอ่าไม่ต้องห่วงครับตกชั้นแน่นอนครับ สำหรับมื้อนี้ครับเรอัลซาราโกซาครับอ่าสิก็ว่าเปิดสนามครับอ่ารับการมาเยือนของมิลันเดสครับโดยเจ้าบ้านครับเรอัลซาราโกซาครับอ่าภายใต้การนำทีมของฮวนอิกนาซิโอครับมาติเนสครับอ่าอ่าตอนตอนนี้ครับอ่าเจ้าบ้านมีคะแนนห่างจากพื้นที่เสี่ยงครับอ่านี้ต้องชั้นแค่เพียงเตรียมเดียวเท่านั้นครับก็ว่าง่ายๆคืออ่าการเก็บชัยชนะของพวกเขานั้นครับอ่า เป็นอีหยังที่ยากครับพอตลอดหาเกมหลังครับพวกเขาก็เก็บชัยมาได้แค่หนเดียวครับนั่นคือทางเจ้าบ้านครับทางด้านทีมเยือนครับมิลันเดสครับพวกเขายังมีลุ้นครับในรอบเพย์ออฟเพื่อสิเลื่อนกันขึ้นไปครับ อ่าคะแนนจะห่างก็ห่างกันอยู่หาแต้มครับ แต่ว่าผลงานของพวกเขาก็ บ่แน่นอนกันครับอ่าเพราะเป็นชิ้นเป็นอันครับ อ่าพอตลอดหาเกมหลังพวกเขาก็เก็บชัยชนะมาได้แพ้อ่าได้แค่หนเดียวเหมือนกับเจ้าบ้านครับอ่า นั่นก็คืออ่าสคริปต์ครับของทั้งสองทีมครับอ่า ก่อนสีมาชมคลิปกับที่เด็ดกับโกอาร์ตครับบ่ไรเงี้ยห้างครับมามาเริ่มเขา ที่เด็ดและวิเคราะห์กันเลยครับอ่ามื้อนี้ครับที่เด็ดคุยกันเตะครับอ่าไปเบิ่งไปคุยถึงบอลเซกุนดาครับอ่าของทางด้านลีกสเปนครับลีกสเปนลีกสองครับ เลอันซาอ่าเลอันซาราโกซาครับอ่า สิเปิดบ้านรับการมาเยือนของมิลันเดสครับสนามแข่งครับ เอตาดิโอครับอ่าเดลาโลมาอ่าโลมาเลดาครับอ่า เวลาแข่งมื้อนี้ครับอ่าตีสามตามนาฬิกาของบ้านเฮาครับสำหรับมื้อนี้ครับซาราโกซาครับเจ้าบ้านครับต่อมาปอปอครับอ่าสายหนักลงทุนครับ พิจารณาเรทราคานี่ดีๆครับอ่า วไรห้างครับมาเบิ่งฟอร์มหานัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับอ่ามาเริ่มกันที่ทางเจ้าบ้านก่อนครับเลอันซาลาโกซาครับวันที่สิบสามมีนาที่ผ่านมาครับแพ้ให้ลาโย บาเยกาโนครับสองประตูต่อสามครับโดยการออกไปเยือนวันที่หกมีนาที่ผ่านมาครับชนะ เตเนอ่าเตเนริเฟ่ครับอ่าหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโดยการเปิดบ้านวันที่หนึ่งมีนาที่ผ่านมาครับแพ้ให้เลอันโอเบโดครับ ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับโดยการออกไปเยือนวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับแพ้ให้อันกอกอนครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับโดยการเปิดบ้านวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับเสมอ ซาเบเดลครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโดยการออกไปเยือน นั่นคือฟอร์มหานัดหลังสุดนะครับส่วนฟอร์มแข่งในบ้านครับของทั้งเจ้าบ้านครับแข่งมาแล้วสิบสี่ครับชนะหก เสมอสี่แพ้สี่ได้สิบสี่เสียสิบเอ็ดครับนั่นคือฟอร์มการเล่นในบ้านของทั้งเลอันซาลาโกซานะครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนครับมิลันเดสครับฟอร์มหานัดครับวันที่สิบสี่มีนาที่ผ่านมาครับเสมอเอสปันยอนครับสองประตูต่อสองโดยการเปิดบ้าน วันที่เก้ามีนาที่ผ่านมาครับแพ้ให้อันกอกอนครับศูนย์ประตูต่อสี่ครับโดยการออกไปเยือนวันที่สองมีนาที่ผ่านมาครับชนะมาลากาครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโดยการเปิดบ้านวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับแพ้ให้ฟันแฟลาดิน่าครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับโดยการออกไปเยือนวันที่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับเสมอ ชิโรนาครับสามประตูต่อสามครับโดยการเปิดบ้านครับนั่นคือฟอร์มหานัดหลังสุดของทางด้านทีมเยือนครับส่วนฟอร์มการแข่งอ่านอกบ้านครับอ่าการออกไปเยือนครับของทางด้านมิลานอ่ามิลานเดสมื้อนี้ครับ แข่งมาแล้วสิบสี่ครับชนะหกเสมอหนึ่งแพ้เจ็ดได้สิบสามเสียสิบห้ากันเลยทีเดียวครับ ว่าไรฮะครับอ่าทัศนะที่เด็ดมื้อนี้ครับของทางโกอานครับสิให้คู่ใดก็มารับชมรับติดตามกันเลยครับ เลอันซาลาโกซาครับอ่า แข่งมาแล้วครับอ่าตารางเด็กแข่งมาแล้วทั้งเบิดยี่สิบเก้านัด ชนะแปดเสมอหกแพ้สิบห้าได้ยี่สิบสี่เสียยี่สิบเก้าตอนนี้มีอยู่สามสิบแต้มครับ ซึ่ง หลังอันดับที่สิบเจ็ดอยู่ครับตอนนี้ครับ นัดล่าสุดครับออกนำอ่าลาโยเบยากาโน่ครับอ่าสองประตูต่อศูนย์ครับนำไปก่อนครับ สองศูนย์ ตั้งแต่ยี่สิบนาทีแรกครับแต่สุดท้ายครับแพ้วครับอ่าโดนแซงครับโดนแซงชนะ สามสอง ครับผลงานหาเกม ในเซกุนดาครับชนะได้แค่เกมเดียวอย่างไรก็ตามครับในทีมหกเกมหลังถือว่าชนะ ชนะถึงหาครับแพ้แค่นัดเดียวครับ ด้านมิลันเดสครับแข่งยี่สิบเก้าเช่นกันครับชนะสิบเอ็ดเสมอแปดแพ้สิบได้ยี่สิบเก้าเสียยี่สิบแปดมีตอนนี้มีสี่สิบเอ็ดแต้มครับหลังอันดับเก้าอยู่ครับของตารางครับเกมล่าสุดครับเล่นในบ้านเสมอกับเอสปันยอนครับอันดับสอง อันดับสองของตารางลีกครับตอนนี้ครับเสมอกันไปสองประตูต่อสองครับอย่างไรก็ตามครับ โดยภาพรวมครับเป็นมิลันเดสครับที่เล่นดีกว่าในหานัดครับหลังเอา หานัดหลังเนี่ยชนะได้แค่เกมเดียวเหมือนกันครับเสมอสองแพ้สองครับอ่าฟอร์มล่าสุดของทีมเล่นได้ดีว่าตลอดรอดฟังเหมือนกันครับมา ดูแนวนอนมาได้ครับอ่าทางด้านทีมเยือนมื้อนี้ครับ น่าจะเป็นเกมที่สูสีครับอ่ะอีกเกมหนึ่งครับสำหรับมื้อนี้ อย่างไรก็ตามครับซาลาโกซาครับอ่าช่วงหลังเล่นในถิ่นผลงานดีครับเล่นในบ้านผลงานดีครับอ่า โกอาร์กับมื้อนี้กับมั่นใจครับที่เด็ดโกอาร์ก็ให้ไปเลยครับทางนั้นเจ้าบ้านครับซาลาโกซาครับอ่าเลอันซาลาโกซาครับฟันธงไปเลยครับที่เด็ดต่อได้ครับปอปอบ่ใช่ปัญหาครับสายนักลงทุนอยากมีกำไรเทไปเลยครับอ่าซาลาโกซามื้อนี้ครับ สุดท้ายนี้โบอะไรยายห้างครับกับโกอาร์เทบอลครับอ่า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเนาะผู้ใดเข้ามาชมคลิปตอนนี้ครับสายนักลงทุนครับอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับและกดกระดิ่ง อ่าและกดกระดิ่งให้ช่องโกอาร์เทบอลนำด้วยพี่น้องเนาะเพื่อหมู่เจ้าสิบ่ได้พลาดและชมคลิปและติดตามข่าวสารวิเคราะห์แบบนี้สู่มือสู่เว้นครับ อ่าก่อนที่จบกันอ่าก่อนที่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับก่อนที่จบคลิปครับมื้อนี้ครับอ่าขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสู่คู่สู่คนครับ อ่าสายนักลงอ่าสายลูกหนอกลูกหนังครับอ่าขอให้เทกำไรมีกำไรสู่คู่สู่คนครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ